ฟาร์มอย่างเดียวไม่เคยยิงใครเลย
ก็ยิงบุกี้เมื่อกี้ไง
เริ่มจำไม่ได้แล้ว
เออ
เฮ้ยไปว่าพาดีไปว่าพาดี
ฮะ
ซ้ายมือเนี่ยเจอถนนเลี้ยวซ้ายเลย
เนี่ยเหรอ
เออตามเส้นทางนี้ไปเลยพี่
สัตว์เดี๋ยวมึงได้ตายแน่หลัง
โบดอ่ะ
ไม่ใช่โบสถ์
ไอ้สัส อะไรให้วันนั้นไหว้เสร็จแม่งพูดยังไม่ทันขาดคำไอ้สัส มาอีกแล้ว
แม่งพอไหว้ปุ๊บไอ้เหี้ยรถกระบะขี่มาเฉยเลยสัตว์
สองคันมันลุมยิงพวกกู เนี่ยเจอแล้วจะถึงแล้ว เนี่ยนะ
เนี่ยหินข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
ไอ้ตรงหินเนี่ยนะ
ไหว้ดีๆนะอย่าไปทำอะไรใส่เขานะ เนี่ยจอดจอดจอด
ไปฟักยูไม่ได้นะ
เอออาถรรพ์นะเขาทั้งหมดฟักยูอ่ะถามพี่แตมเดี๋ยวรถระเบิดเลย สวัสดีครับพี่
ไปเราไหว้เว้ย
นี่เราชงกาแฟอ่อนถ้วยหนึ่ง นี่หอมกัน
<laughs>
ถ่ายรูปก่อน
เอากาแฟ เอากาแฟไปแดก
ไหนไหนพี่กด F อะไรกันอ่ะ
F6 F6 แป๊บนึงหนึ่ง
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
หนึ่งสองสาม
เอายังไม่ติดไอ้สัตว์
อ้าว เอามาพี่แต้ม
เอาไว้เดี๋ยว test ก่อน test
กูติ ด
เอามาดิมึง
ก่อน
พอไหว้ปุ๊บไอ้เหี้ยรถกระบะขี่มาเฉยเลยสัส
เอาใหม่ดิ
ไอ้เหี้ยรถกระบะมาพี่ ไอ้เหี้ย
ไปดำขึ้นมา
ไอ้เหี้ย ว่าแล้วว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
กูย้อนคลิปกูย้อนคลิป